ค่ะ แม่พามาดูเด็กๆนะคะ ดูคนเกเร ขี้โวยวาย ไม่มีใครเกินถุงทองอะค่ะ หมดฤทธิ์แล้วค่ะ พากันหมดฤทธิ์แล้วหลับหมดเลย อันนี้ทองกวาวค่ะ ทองกวาวกับถุงทองนอนชั้นบน ส่วนทองสุก ทองสุกอยู่ชั้นล่าง พากันหมดฤทธิ์แล้วคึกคักคึกคัก และส่วนสองหนุ่มเห็นไหมคะ ส่วนสองหนุ่มนอนหัวเกยกันอยู่ข้างนอกค่ะ
ป้อน
ส่วนหนูทองสร้อยนะ ทองสร้อยน้องดีขึ้นแล้วนะคะ วันนี้น้องกินได้เยอะเลยค่ะ น้องกินได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะป้อนยาน้องค่ะ เดี๋ยวกินยานะลูกนะ จะได้หายไวๆนะลูกนะ เมื่อเช้าน้องกินอาหารได้เยอะเลย
ไหนยา
แค่นี้ก่อนนะคะ แม่ป้อนยาทองสร้อยก่อนค่ะ FC ไม่ต้องห่วงนะคะ น้องดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
นี่ของหั่นหรือแกหั่น